กราบสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทางบ้านค่ะ FC ทุกท่านค่ะ ค่ะมื้อนี้ก็มาพอกับเจ้คำสามตัวเต็งคือเก่าเนาะค่ะ มื้อนี้เจ้คำสามตัวเต็งจะพาท่านผู้ชมไปติดตามเรื่องเล่าวความฝันกับแม่บ่ำเนาะค่ะ แม่บ่ำนี่เพิ่นฝันว่าเพิ่นได้ลูกน้อยเนาะค่ะท่านผู้ชม เพิ่นได้ลูกน้อยก็เอามาดูดนมเนาะค่ะข้างหนึ่งเนาะค่ะท่านผู้ชม เพิ่นก็เอามาหยอกเนาะค่ะ แต่ว่า เด็กน้อยนั่นก็ เว้าเป็นเพิ่นว่าเนาะค่ะท่านผู้ชมก็เว้าเป็นพร้อมเนาะค่ะ กับความฝันของแม่บำสิเป็นอย่างไรเป็นไปเป็นมาแนวใดเนาะค่ะท่านผู้ชมเฮาก็ไปติดตามรับชมรับฟังความฝันกับแม่บำพร้อมกันเนาะค่ะไปค่ะ
สวัสดีค่ะแม่บำค่ะ
จ้าสวัสดีจ้า จ้าสวัสดีจ้าทุกผู้ทุกคนจ้า
สวัสดีค่ะคุณแม่ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะมื้อนี้ก็ ได้เดินทางมาติดตามเรื่องราวความฝันของแม่บำเนาะค่ะ เพิ่นสิฝันจังไร เรื่องราวความฝันของเพิ่นกะ เราเรื่องความฝันให้ท่านผู้ชมทางบ้านเฮารับชมรับฟังเลยค่ะแม่บำค่ะ
จ้าฝันก็ฝันอยู่นั่นแหละแต่ว่าอยู่บ่อยู่นะฝันก็ไปหยังมาหยังเหรอขึ้นดีขึ้นดี แล้วลูกน้อย ลูกผู้หญิง
ค่ะ
กำลังทำยืนเต้นยืนเต้นเนี่ยยืนตั้งไข่
กระโดดลึงลึงเหมือนบ่จับเพิ่นไว้เห็นบ่
เออหันจะทำมันกำลังหัด ยืนตรง ยืนตรงนะ หัด
ประมาณ8 เดือนเนาะ
ประมาณจักเดือนคุณยาย4 5 6 เดือนเนาะค่ะ
กำลังสิหัดยืนนะ
ค่ะ
ค่ะ
หัดยืนหัดนั่งหัดย่างนะ
ค่ะกำลังสิตั้งไข่แม่นบ่คะคุณแม่
แม่ก็ตั้งไข่
ค่ะ
ค่ะ
ประมาณ8-9 เดือนเนาะ
ค่ะ
มียางไว้
บ่เคยว่าจังสันจักเถื่อจักเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
จังไหนจังหวัดจังซานว่าได้ลูกน้อยผู้หญิง
มีผู้เอามาให้บ่หรือฝันว่าเจ้าของมีเอง
บ่ได้มีเองแล้วแต่ว่ามันได้มีแน่ๆ
ในฝันนั่นมันมีขึ้นมาโลด
มัน มีแน่ๆบ่ได้ออกบ่ได้หยังแต่ว่ามีแน่ๆ
ฝันว่ามีโลด
ฝันว่ามีโลก
ค่ะ
มีเลยบ่ได้ออกบ่ได้หยังแต่ว่ามายืมเจ้าของเลย
ค่ะฝัน
กินนม
ค่ะ
ว่ามีโลด
เจ้าของพร้อมนี่กินนมข้างขวาเนี่ย
อ๋อค่ะ
กินนมข้างขวาแล้วโอ้ เพิ่นว่าจังซี่ อีแม่ข่อยมีเลยเพิ่นว่า อันผู้เพิ่น
ผู้ลูกน้อยนั่นบ่
เออผู้ลูกน้อยเพิ่นมากินนมเฮาแล้วเพิ่นก็
เพิ่นเว้าเป็นพร้อมบ่
ว่าเป็นพ่อ
อ๋อ
ขะเยอะขะเยอะแล้วก็นั่งขะเยอะแล้วก็นั่ง
ค่ะลุกนั่งลุกนั่งสิบ่คะ
เออคือเฮาหยอกลูกเฮานะลูกเฮาขี้ท้องเฮาจังซี่นะ
ค่ะ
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 แล้วบอกแล้วมันก็ขะเยอะแล้วก็นั่งโยกขึ้นแล้วก็นั่งเสียสามเที่ย
โยขึ้น โยขึ้นก็นั่ง
เพิ่นโยกขึ้นโย
นะ
ค่ะ
ลง
เออคือเฮาเขาเคยหยอกลูกกูหรอก
ค่ะค่ะ
ค่ะ
แม่น
โยขึ้นนั่งโยขึ้นนั่งเพิ่นก็ยิ้มเพื่อเพิ่น
เพราะเพิ่นนั่นแหล้ว อีแม่ก็มีเงินหลายหลายเลยคนน่ะ
อ๋อ
เออแต่ว่า เงินแบบใดบ่ฮู้นะแต่เพิ่นว่าเงินหลาย
ค่ะ
กินนม อิหยังวะ บ่เคยมีลูกมีเต้าจักเทื่อคือมีจังซี่กูสิว่าจังไดกูสิซื้อเลขกูสิซื้อจังไดเฮาว่าจังซี่ดอก
ค่ะ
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 วันนี้เอาอ่านไปอ่านมามันก็มาถือเลขบ้านเจ้าของ
อ๋อ
อันอีนางนั่นก็ชื่อว่ากระแตชื่อเพิ่นนั่น
ค่ะ
กระแตว่ะบอกเพิ่นเอ้ยกระแตเอ้ยเพิ่นก็ฮู้เรื่องว่ากระแต
รู้
ค่ะ
รู้ชื่อพร้อม
ฮู้ชื่อว่าว่ากระแต
เพิ่นซื้อว่ากระแต
ค่ะค่ะ
อือ
อืม
กระแตก็ซี่อยู่แล้วล่ะแต่
ซื้อว่ากระแต
ค่ะ
ว่า เล็กน้อยก็นึ่งอยู่แล้ว
ค่ะ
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 นมเด้คุณแม่
นมก็นึ่งคือเก่า
นมกะหนึ่งเนาะยาย
กินนม
ครั้งเดียวพ่อ
ค่ะ
ค่ะ
ครั้งนี้ไม่ได้กินกินครั้งเดียว
อืม
ค่ะ
อืม
นุ่มกะหนึ่ง
นมก็นึ่งที่นม
เล็กน้อยกะหนึ่ง
นึ่งเนี่ย
ค่ะ
บัดนี้ชื่อเพิ่น
จักสิว่าจังไหนเขาบอกว่าจังสี่ก็ว่าบ่เป็น
ค่ะ
ก็มาจากชื่อกระแต
กระแต
กระแตก็มีสี่
กระแต ซี่คือเก่า
ค่ะ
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 คันสิอ่านว่าคือว่าอันตัวเลขนั่นบอกก็คือว่า สิว่าจังไดเบิ่ง นมก็หนึ่งเล็กน้อยก็หนึ่งกระแตก็สี่ก็สิว่า114จังซี่นะหรือสิ441
ค่ะ
1 114 411จังซี่นะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะค่ะ
ประมาณนี้
ตัดหน้าตัดหลังเอาก็ได้เนาะค่ะเนาะ
ประมาณนี้
ค่ะ
ค่ะค่ะ
อืม
ประมาณนี้
คุณแม่ได้เว้าหยังกับเพิ่นบ่คะ
ก็
ก็ดูแต่ว่าเพิ่นบอกว่าอีแม่มีเงินหลายเพิ่นว่า
อืม
เพิ่นหันบ่บอกว่า จักบาทจักบาทเพิ่นก็บ่ว่า
บ่เพิ่นว่าอีแม่มีเงินหลายเพิ่นว่าน้อยๆน้อยๆคือจังฮู้จักว่ามีเงินซั่นเด้
นมก็ยังกินนมแม่
ค่ะ
อยู่นมนมใหญ่ๆตัวนี้นม
อยู่ ค่ะ
กำลังไข่คือจังนมเฮาแม่อ่อนอีหลีนะ
ค่ะ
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 แต่ว่าหากเว้าเป็น
บ่เป็น
มีชื่อมาพร้อมรอบนี้
แม่นชื่อก็ว่ากระแตเพิ่นว่า
ค่ะ
อืม
เพิ่นเป็นผู้หญิงแน่เนาะยายเด็กน้อยค่ะ
ผู้หญิงแล้ว
เล็กน้อยผู้หญิง
มาเพิ่นก็มาอยู่บ้านนำคุณแม่เลย
อยู่เลยคือว่าอยู่แต่เกิดพุ่นน่ะแต่ว่า คือจังบ่ได้ออกแต่ว่าหากอยู่แต่เกิดพุ่นน่ะ
บ่ได้ฝันว่า
อืมแต่ว่าก็บ่ได้
หันบ่ได้ออก
เจ้าของท้อง
ออกค่ะ
เฮาบ่ได้ออกแต่หาก มาแต่เกิดพุ่นน่ะ
บ่ได้ออกบ่ได้มา
บ่
ฝันปุ๊บก็ว่ามีลูกเลย
เออได้หยอกกันเฉย
ได้หยอกได้คุยกัน
ได้หยอกได้คุยกันเฉย จะมาจากไส แต่ว่านมเพิ่นนมเฮาเพิ่นไข่อยู่นะ
บ้านนี้นุ่มก็เกิดไข่ให้ลูกกินได้
ไข่เบียงเดียวเบียงเดียวบ่ได้ไข่
อ๋อนุ่มไข่ข้างหนึ่งข้างหนึ่งบ่มีน้ำนุ่มเนาะ
อืม บ่ท่านนี้บ่มีแหงกินๆแล้วสิองปองเพิ่น โอ้ย
ค่ะ
บ่เคยมีจักเทื่อ
ค่ะ
ค่ะ
คุณยายก็บ่เคยฝันจังซี่บ่ค่ะ
บ่ บ่เคยจักเทื่อ
ค่ะ
กำลังได้ฝันจังซี่เนาะค่ะเนาะ
แม่น
บ้านเลขที่คุณแม่บ้านเลขที่เท่าใด
ก็87/1นั่นแหล้ว
8
เปลี่ยนคิดครับ
อืมก็
บ้านนี้เคยฝันบ่ว่าเคยได้ลูกน้อย แต่เก่าเคยฝันบ่
บ่ บ่บ่บ่เคย
บ่เคยเนาะ
บ่เคย
ค่ะ
ค่ะอายุคุณยายเท่าใดค่ะปี
แต่ว่า ความฝันของคุณยายนั่นสิขึ้นหรือสิลงค่ะ
บ่ฮู้กันนำเล็กว่ามันสิซื้อตรงๆบางเทื่อก็ขึ้นบางเทื่อก็ลง
เนาะ
เออ
ก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งเนาะซื้อขึ้นซื้อลง
ค่ะค่ะ
เออ
เอาเนาะค่ะเนาะ
บางทีก็ขึ้นบางทีก็ลงจังซี่นะ
ค่ะ
ค่ะ อายุคุณยายเท่าไหร่คะ
เดี๋ยวนี้พอดี68ปีแล้วมาแล้วบ่ก็ลง 69ย่าง
อ๋อ
68ย่าง69เนาะค่ะเนาะคุณแม่เนาะ
ค่ะ
68แล้วแต่ว่า69กำลังสิย่าง
เพิ่นกำลังย่างนั่งเขา ค่ะ กำลังย่างเนาะค่ะ
กำลังย่างพุ่นละ เดือนสี่เดือนสี่เดือนสี่มากไปฮอด ปีนี้เราเดือนสี่เดือนสี่
จะสิถึง
จั่งสิเต็ม 69
เต็ม 69 อ๋อ
แม่น
ค่ะ
ค่ะ
แล้วนี่กำลังสิ67อยู่68อยู่
ค่ะค่ะ
ค่ะ
ฝันเมื่อไรค่ะ
วันมื้อก่อนนี่จ้ะ
ฝันเมื่อก่อนเนาะ
1 2วันนี้2วันกว่า
อืม
ค่ะ
มีสองมือแล้ว
สองมื้อแล้วสองมื้อครึ่งนี่แหละ
ค่ะ
ค่ะก็ดีใจแล้วเนาะได้ลูกหน่อยได้โยกได้หยัง
โอ้ยได้หยอกกันเนาะอัน
ค่ะ
ถ้าเป็นเฮาก็จับยกจังซี่แม่นบ่
ค่ะ
เต้นลูกเต้นน่ะนะจังซี่นะ
ค่ะเต้นลูกเต้นก็เต้นเต้นแต่วันนี้ลูกเขาเว้าเป็นพ่อ
ค่ะ
เว้าเป็นเว้าความเดียวเท่าไหนอีแม่มีเงินหลายเพิ่นว่าซี้
อืม
ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
จักเงินมาจากไสแต่เพิ่นว่าอีแม่มีเงินหลายเพิ่นว่า
หรือเพิ่นสีมาให้สุก็เป็นเนาะ
ค่ะ
อืม
บางทีเขาจังซั่นล่ะคือแต่ว่า บ่ฮู้ว่ามาจากไสมันฮู้จังไดว่าเขามีเงินหลาย
ค่ะ
ซั่นดอก
ค่ะรู้จักเงินพร้อม
อีแม่เงินหลายเว้าได้พร้อม
เว้าได้พร้อมเนาะ โอ้
เว้าความเดียวเท่านั้นล่ะว่าอีแม่มีเงินหลายเพิ่นว่าซี้
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เรื่องราวความฝันของคุณแม่ก็มีส่ำนี้เนาะคุณแม่เนาะก็รู้เมื่อตื่นเลย
จ้าจ้า จ้า ตื่นเลยแหละ
ค่ะ ก็แต่เก่าว่าคันฝันว่ามีลูกน้อยนี่ก็ว่าแม่นโชคแล้วเนาะคุณแม่เนาะ
จ้า จ้า
ค่ะสำหรับเรื่องราวความฝันของคุณแม่ก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านพิจารณาเอาเนาะค่ะเนาะก็ขอบคุณคุณแม่เนาะค่ะเนาะที่แบ่งปันแนวทางความฝันให้ท่านผู้ชม
แม่น
FC ทางบ้านเนาะคุณแม่เนาะขอบคุณค่ะขอบคุณ
จ้าจ้า
ค่ะ
จ้า
ค่ะ
สวัสดีจ้
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
า
ค่ะสำหรับคลิปนี้เจคำสามตัวเต็งสิพาท่านผู้ชมมาสรุปตัวเลขของแม่บำเนาะค่ะ แม่บำนี่เพิ่นฝันว่าเพิ่นได้ลูกน้อยเนาะค่ะ เพิ่นบ่ได้ม่านเนาะค่ะท่านผู้ชมเพิ่นก็บ่ได้ม่านบ่ได้ออก แต่ว่ากับฝันว่าเด็กน้อยนี่มาอยู่น้ำโลดเนาะค่ะท่านผู้ชม แต่ว่าก็มาอยู่น้ำโลดเพิ่นบ่ได้ม่านค่ะ เพิ่นก็นอนลงเพิ่นก็เอาเด็กน้อยนั่งท้องเนาะค่ะท่านผู้ชมเพิ่นก็เอานั่งท้องเพิ่นก็หยอก หยอกตามภาษาคนหยอกลูกเนาะค่ะท่านผู้ชม ก็เล็กน้อยนั่นก็ประมาณ8 เดือน9 เดือนเพิ่นว่าเนาะค่ะ แต่ว่าเด็กน้อยนั่นก็เว้าเป็นค่ะ ก็เว้ากับแม่บำว่า แม่เพิ่นเงินหลายเพิ่นว่าเนาะค่ะ แม่เพิ่นมีเงินค่ะมีเงินหลายเพิ่นว่าเนาะ ตัวเลขของเพิ่นนี่ก็114 411บ้านเลขที่ของแม่บำนี่ก็87/1ค่ะ 87/1อายุของแม่บำนี่ก็68ย่างเข้า69เนาะค่ะท่านผู้ชม ก็ให้มีโชคมีลาภ ให้ร่ำให้รวยไปกับความฝันของแม่บำกันทุกคนเนาะค่ะ ค่ะ ผู้ใดเข้ามาเห็นคลิปนี้แล้ว กะฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปทุกคลิปทุกตัวเลขเด็ดๆดังๆเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ 17 มกราคม 2567 ค่ะ สำหรับคลิปนี้เจ้คำสามตัวเต็งขอจบไปเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีค่ะ